สุดซึ้งเอ ศุภชัยยกหนี้ให้แตงโมนิดา สี่แสน บาท เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ชวนซึ้งไม่น้อยนะคะ หลังจากที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาเนี่ยหอบของขวัญมาให้ผู้จัดการคนดังอย่างเอ ศุภชัย เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเมื่อทั้งคู่เจอกันนะคะ ต่างคนต่างโผเข้ากอดกันอย่างอบอุ่น ซึ่งพี่เอเนี่ยบอกว่าไม่ต้องการอะไรเลย แค่แตงโมมาร่วมงานเนี่ยก็ดีใจแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ สาวแตงโมเนี่ยยังเจอเซอร์ไพรส์จากพี่เอยิ่งกว่า คือหนี้ทั้งหมด สี่แสน บาทนะคะ พี่เอบอกว่าแม่ยกให้ไม่เอาแล้ว แล้วเดี๋ยวหนูมาสู้กันต่อ ก่อนจะโผล่เข้ากอดกันอีกครั้งและร้องไห้น้ำตาไหลทั้งคู่ ซึ่งสาวแตงโมนะคะได้นำคลิปโมเมนต์ดังกล่าวเนี่ยไปโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า Happy Birthday นะคะพี่เอ ยี่สิบ ปีผ่านไปตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ รักเราไม่เก่าเลย ขอบคุณพี่เอที่รักหนูกับพ่อมากขนาดนี้ ของขวัญปีนี้หนูโชคดีที่สุดเลย ร้องไห้ใส่กันสุดฤทธิ์ รักษาสุขภาพนะคะพี่เอ พระเจ้าอวยพร มีความสุข มีมิตรแท้ที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ รักมากมายค่ะ ฟอร์มน้องโม พร้อมแฮชแท็กเซอร์ไพรส์เจอเซอร์ไพรส์กว่า แฮชแท็กเงินอะให้กันง่าย ใจอะให้กันยาก ขณะที่เอ ศุภชัยเนี่ยก็มีการโพสต์คลิปดังกล่าวเช่นกัน พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่าน้ำตาไหลเลยน้องโม ซึ่งแตงโมนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่เอหนูไม่รู้จะขอบคุณยังไง ถ้าพ่ออยู่คงร้องไห้หนักกว่านี้ ขอบคุณที่สุดนะคะพี่เอ รักพี่เอที่สุดค่ะ ซึ่งเรามีคลิปมาให้ชมกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะน้องโมอุตส่าห์มาน้องโมจริงๆน้องโมไม่ต้องก็ได้น้องโมไม่ต้องเอาอะไรมาก็ได้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
วันดีวันดีวันดี เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวไปกับเลโอนี่แหละเดี๋ยวอยู่กับเลโอนี่แหละ
นะนะ นั่นจริงๆอ่ะ น้องโมขอบคุณนะลูกขอบคุณนะ
พี่เอให้หนูเยอะหนูให้แค่นี้เอง
ไม่เป็นไรไอ้นั้นให้เอาไปเลย
ดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหมดีใจไหม
เอาลูกเอาไอ้นั้นก็เอาไปเลยได้เลยลูกไม่ต้องเอาคืนจริงๆลูก
จำพี่เจได้หรือเปล่า ไม่ไม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูลุงเอก่อนเขามาแสดงความยินดี
นะน้องโมเอาไปเลยไม่ต้องเอาแล้วลูกนะนะ นะ กี่แสนเดี๋ยวแม่ให้ลูกให้หมดเลย
โอ้ตายแล้วดีใจเลยอ่ะ
นะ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 ไม่ปั่นไหมแม่หนึ่งกล่องแลกกับเงินหลายแสนที่แม่ให้ลูกโอเคจบนะลูกนะ
อะไรนะ
จริงน้องลูกไม่เอาแล้วลูก นะ ขอบคุณนะลูก นะดูแลกันเราดูแลกัน นะแค่นี้เองลูกนะนะนะโอเคนะพี่เอให้มันหมดเลยพี่มันขอพี่เอยืมไปพี่เอพี่เอให้มันหมดเลยนะลูกไม่เอาแล้วให้ลูก นะนะแล้วก็เดี๋ยวสู้กันต่อ <laughs> นะนะนะปลื้มปริ่มเนี่ยนะลูกนะโอเค
อ่าถ่ายรูปกัน
อ๋อเจเจ
ซึ่งใต้คลิปนี้นะคะใน อินสตาแกรม ของสาวแตงโมเนี่ยมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายนะคะ อาทิ สี่แสนที่ให้ยืมในช่วงเวลาที่เราลำบาก คือมันแบบสุดยอดมากจริงๆสำหรับคนที่ช่วยเหลือเราในเวลาที่เราล้ม ดีใจกับพี่โมมากๆค่ะ ที่มีกัลยาณมิตรที่ดีรอบข้างแบบนี้ร้องไห้ตามเลย นางคือคนดีค่ะ ถึงแม้จะเห็นพี่โมแค่ในทีวี แต่สัมผัสได้ว่าพี่โมเป็นคนน่ารัก เป็นมิตรภาพที่เห็นแล้วอดปลื้มน้ำตาซึมไม่ได้ พี่เอใจดีมากเลย ขอให้พี่เอเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปรวมถึงคุณโมด้วยค่ะ ทางฝั่งของพี่เอศุภชัยนะคะ ก็ได้มีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมใต้คลิปของเขาเองเช่นกันอาทิเพราะคุณแม่เอมีความใจสวยแบบนี้ไงคะ ถึงได้สวยวันสวยคืน ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ร้องไห้ตามน้องโม และอบอุ่นใจกับคำพูดของพี่เอ สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่เอที่น่ารักและใจดีเสมอ เท่าที่น้องคนนี้ทราบ รักพี่เอตลอดนะคะ มีความสุขสวยรวยเก่งสุขสันต์วันเกิดค่ะพี่เอ และนี่ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ดีๆของคนในวงการบันเทิงที่มีให้กันนะคะ